โดนเลยครับโดนเลย เปลี่ยนเตะแก้คันเอาเลยนะครับ โดแว้นครับ ครับเตะแก้คันนะครับ ไอ้พวกนี้ชอบเสียงครับ เปลี่ยนเตะปุ๊บก็กัดปั๊บอะครับ ยิ่งตัวเล็กๆด้วยยิ่งชอบไปใหญ่ครับ เตะแก้คันนะครับ สีเหลือง กัดอย่างแบบโอเคเลยครับ เละเลย ตัวนี้ผมไม่ปล่อยแล้วกันมัน มันเละไปแล้วอ่ะปากเบิกอ่ะ เดี๋ยวสักครู่ครับนี่ครับ ครับเตะแก้คันนะครับนี่ครับ โอเคเลยครับเตะแก้คันสีเหลืองนะครับกับชโดแวนนะครับ โอเคครับเตะแก้คันสีเหลืองสุดยอดครับ